สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูนาขั้นบันไดหรือว่าสวนขั้นบันที่อยู่ตรงนู้นค่ะขณะนี้เราอยู่ที่ Kapangan อยู่ในเทือกเขาคาดิเยรานะคะจากตรงนี้ถึงตรงนั้นจะใช้เวลาเดินประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะจากที่เห็นนะคะจะไม่เห็นข้าวหรือว่าสวนผักเลยว่าเขายังปลูกอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเราจะเข้าไปดูกันค่ะว่ายังมีข้าวหรือว่ามีผักอะไรปลูกไหมนะคะทางลงนะคะ ชันไหมเอ่ย ล้มค่ะเมื่อกี้ล้มค่ะ มีขนำเล็กๆอยู่ด้านล่างค่ะท่านผู้ชม จ้องดูเราใหญ่เลยค่ะ มีข้าวอยู่นิดนึงค่ะ เขาเอาน้ำจากไหนนะเนี่ย นาข้าวแปลงนี้โดนเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำค่ะ น้ำที่จะเอาเข้านานะคะ เป็นร่องน้ำเล็กๆค่ะแล้วก็มีสายยาง เหมือนกับท่อส่งน้ำ ตรงนี้เป็นมันแน่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม มีสะพานด้วยนะคะ ใครที่มีบ้านอยู่แถวนี้ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะเพราะว่าเดินขึ้นเขาลงเขาแค่นี้ อันซอนทัวร์ก็เหนื่อยแล้วค่ะ เราเดินมาได้สักพักแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะนาขั้นบันไดที่สวยที่สุดในฟิลิปปินส์ก็คืออยู่ที่ Banaue นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์ค่ะเราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยว Banaue กัน สวยไหมคะ นาขั้นบันไดที่นี่ก็คงจะมีทั้งข้าวแล้วก็ผักนะคะ ผักและผลไม้ที่เราเห็นตามตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจะมาจาก Baguio นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าที่นี่อากาศดีตลอดปีค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นปลูกข้าวโพดปลูกผักนะคะไม่ใช่เป็นข้าวค่ะ ท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ นาข้าวขั้นบันไดของคนฟิลิปปินส์ค่ะถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ